ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ Grow a Garden กันอีกครั้งกับอัปเดต Buttercup Event อัปเดตใหม่ก็จะมีรั้วแล้วก็เป็นสวน Buttercup นะครับ มี NPC ยืนอยู่ตรงกลางนะ ก็เมื่อเรามาคุยนะครับ ของผมมันขึ้นอย่างนี้นะ ฉันต้องการ 9,500 Buttercup Seed นะครับ ซึ่งในตัวผมเนี่ย ตอนแรกมันก็มี 9,500 แหละ แต่ตอนนี้ผมเหลือ 8,800 นะครับ ผมเลยยังไม่สามารถที่จะทำ Event นี้ได้นะ ก็คือมันต้องตรงตามเงื่อนไขแรกนี้ก่อนครับ ก็ทำไมถึงหายไปนะครับ ก็ดูนี่ครับ <laughs> ผมเอามาปลูกที่สวนนะ ผมไปเห็นในกลุ่มว่ามันเป็น quest ปลูกดอก Buttercup แล้วก็เก็บไปส่งนะครับ ผมก็เลยปลูกรอเลยนะครับ ซึ่งมารู้ทีหลังว่าคนที่มีเมล็ดเยอะๆเนี่ย จะโดนทางเกมเนี่ยริบเมล็ดคืนก่อนนะครับ ไปสตาร์ทเริ่มต้น 1 เท่าๆกันนะครับทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ยอมรับได้นะครับ เพื่อความเท่าเทียมมั้ง <laughs> สำหรับคนที่ไม่มีเมล็ดนะครับ แล้วก็ร้าน seed นะครับ ก็กวนซะเหลือเกินนะครับ ก็มาบ้างไม่มาบ้างนะสำหรับเมล็ดนะครับเนี่ย restock แล้วก็ยังไม่มานะครับ ก็ทำใจนะครับ Event ที่ใช้ดอกอันนี้แต่ร้านค้ากลับไม่ restock มาให้ซื้อนะครับ ตอนนี้ผมก็แก้เกมด้วยการเอา Hummingbird นะครับจากJungle Egg นะครับมาใช้เพื่อเอาเมล็ดคืนนะครับ ก็รอนะครับยาวๆ ตอนนี้มี 8,800 แล้วนะครับ ก็รอยาวๆครับ ตอนนี้ไว้เจอกันตอนที่เมล็ดครบนะครับ ก็คลิปหลังจากนี้จะเป็นการพากย์เสียงแล้วนะครับ อาจจะฟังดูแปลกๆนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากผมลืมเปิดไมค์โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เมล็ดมาครบ 9,500 เมล็ดแล้ว เราก็จะมากดมอบเมล็ดให้กับ NPC กันนะครับ ก็หลังจากที่ส่งเมล็ดทั้ง 9,500 เมล็ดไปแล้วก็สามารถทำ quest ได้นะครับ โดยคลิกที่หัวข้อที่ 1 เลย ก็จะเห็นว่ามี quest นะครับ ที่อันแรกนะ เป็น 10 Blue Buttercup นะครับ อันที่ 2 เป็นPurple Buttercup นะครับ เก็บให้ครบ 100 ต้นนะ เฉพาะสีม่วงนะครับ แล้วก็สีแดง 500 ต้น แล้วก็สีขาว 1 ต้นนะครับ ซึ่งสีขาวนี่ที่ไปดูมาในกลุ่มนะครับ จะเป็นการทำ mutation นะครับ ซึ่งจะใช้ Cockatice ในการทำหรือเป็นแมงปอเงินก็ได้นะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้วาง Cockatice นะครับ ที่มี skill ในการทำให้ผลไม้ติด silver ได้นะครับ แล้วก็มีลงแมงปอไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดอกไม้บางส่วนก็ติด silver ไปแล้ว ผมก็จะลองเก็บไปส่ง quest ดูนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า complete เลยนะครับ ตอนที่เราเก็บ หลังจากที่ quest สำเร็จแล้วนะครับ ก็เราสามารถเดินมารับ quest ได้ที่ NPC เลยเพื่อรับเหรียญนะครับ ที่หัวข้อที่ 1 เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดรับ 200 เหรียญเลยนะครับ หลังจากที่เรารับ quest แล้วก็มาคุยกับ NPC อีกครั้งในหัวข้อที่ 2 เพื่อนำเหรียญนั้นมาซื้อกล่องนะครับ ก็ซื้อได้แค่กล่องนี้แหละ ซื้อให้มันหมดเลยนะครับ ซึ่งในกล่องนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือกระต่ายสีชมพูนะครับ ความสามารถก็คือสามารถกินเมล็ดที่เราปลูกไว้เป็นเมล็ด Buttercup นี้นะครับ แล้วก็จะทำให้จำนวนเมล็ดเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ โดยเวลาที่ใช้ก็ประมาณ 2 นาทีครึ่งนะครับ ในการกิน 1 ต้นนะครับ ก็สามารถใช้หมึกในการก๊อป skill ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการปั๊มเมล็ดอีกวิธีหนึ่งเช่นเดียวกัน ส่วนของที่เหลือในกล่องนี้ก็จะเป็นเมล็ด Buttercup ในรูปแบบต่างๆนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กจนต้นใหญ่หลายๆดอกนะครับ ซึ่งทุกเมล็ดนี้ปลูกและเก็บได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็จะหายไปนะครับ โอเค สรุปนะครับ เปิดทั้งหมด 80 หรือ 70 กล่องเมื่อกี้นะครับ ได้ Biggest นะครับ มา 1 นะครับแล้วก็ Bigger มา 16 อันนะครับ มาลองปลูกดูนะครับ Biggest นี่โอ้5 ชั่วโมงเลยนะ นานนะครับ แล้วก็ Bigger เดี๋ยวปลูกคนละฝั่งแล้วกัน ปลูกสักสองต้นนะครับ ตอนนี้ โอเค เรากีโอ้ไม่ใช่ เรามีกบนะอ้าวต้นนี้โตค่อนข้างไวนะครับไหน how โอเค ได้มาแล้ว นี่นะครับ อันนี้ระดับ Legendary เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ระดับสูงสุดนะ แค่ระดับนี้นะ อันนี้อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นต้นนี้นะครับ Biggest ดอกสีน้ำเงินนะครับ เรายังไม่เจอสีแดงนี้นะครับก็ต้นใหญ่ใช้ได้นะครับ ซึ่งดอกอันนี้นะครับที่หายากที่สุดเนี่ย สามารถซื้อได้ใน shop นะ ถ้ามัน restock นะครับ สามารถซื้อได้นะ Base Buttercup นะครับ สามารถซื้อได้ และต้นพวกนี้นะครับ มีอายุการเก็บเพียงแค่ครั้งเดียวครับ เก็บแล้วหายไปเลยนะ ก็จะลองเก็บให้ดูนะครับสำหรับ Biggest นี่นะครับ เก็บได้ครั้งเดียวนะ ซึ่ง Event ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรหวือหวานะสำหรับ Event นี้อัปเดตเมล็ดใหม่มา ซึ่งไม่คุ้มกับการเติมซื้อนะ เพราะมันก็ได้เหมือนเดิมนะครับนี่แถมเป็น rainbow แต่เก็บได้ครั้งเดียวก็คงไม่คุ้มใช่ไหมครับ ถ้าเราเติมซื้อก็ Event นี้ก็ถือว่าแย่พอสมควรนะครับ ถามว่าจะฟาร์ม Event นี้ไปทำไม เราจะได้ต้นพวกนี้ไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Event นกเมื่อกี้ยังดูดีกว่าเยอะเลยนะครับยังได้ตัวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ Event นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงกับ Event นี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับเต็ม 10สำหรับ Event นี้ให้เท่าไหร่นะครับ ก็ จบไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Grow a Garden เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอาจูมั่ว